สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Tailengameนะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมเป็นEP ที่ 5 นะครับผมสำหรับตัว LOGA Zodiac Series นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเจ้านี่นะครับผม LOGA Zodiac Series นะครับผม Leo นะครับผม หรือว่าสำหรับ ราศีสิงห์นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าด้านในเป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของตัว LOGA นะครับผม Zodiac Series Leo นะครับผมหรือราศีสิงห์นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะออกแบบนะครับรูปมาในธีมอวกาศนะครับผม ปึ๊บส่วนในฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีเหมือนเดิมนะเป็น สัญลักษณ์ LOGA นะครับผมแล้วก็ชื่อนะครับ Zodiac Series Leo นะครับผม ซึ่งก็จะบอกรายละเอียดของตัวรูปนะครับผม โดยที่ตัวนี้นะครับผมก็คือราศีสิงห์นะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยสิงโตนะครับผม และแซลมอนนะทำไมถึงแซลมอนนะครับผมเพราะว่า อิงมาจากโทเทมนะครับผมของชาว Native American นะครับผม ว่าแซลมอนเนี่ยเป็นสัตว์ประจำ ราศีสิงห์นะครับผม และธาตุของราศีนี้เนี่ยก็คือธาตุไฟนะครับผมเราก็จะเห็นเป็น สิงโตเพลิงนะครับผมและแซลมอนเพลิงนะ และสีประจำธาตุนะครับผมก็คือสีส้มนะครับผม อันนี้เป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุนะครับผม ประจำราศี ครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ว้าว ด้านในนะครับผมก็จะมี keycap นะครับผมตัวนี้มี สัญลักษณ์ประจำราศีนะ สีก็จะออกเป็นสีส้มเข้มๆเกือบจะแดงเลยนะครับผม มีประกายไหมนิดๆนะครับผม ดูเงานะ ด้านล่างนะผมเก็บงานอย่างดีนะ ในส่วนของ Spacebar นะครับผมก็มาดูกันนะ ก็จะเห็นเป็น สิงโตนะครับผม สิงโตแล้วก็มีแซลมอนนะ แซลมอนเพลิงนะครับผมอยู่รอบๆนะมีไฟนะครับผม ด้านข้างจะเป็นสีขาวนะครับผมตัวโลก้านี่มีสีส้มด้วยนะ ก็ไล่มานะครับผมจนเป็นสีแบบส้มแบบเข้มเลยนะครับผม ด้านล่างนะครับเป็นเท้าของสิงโตนะครับผมย่ำอยู่บนไฟนะครับผม ด้านบนนะก็จะเป็นหางของแซลมอนและก็เปลวไฟนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับราศีสิงห์นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมLOGA Zodiac Series นะครับผม Leo นะครับผม ราศีสิงห์ของเรานั่นเองครับผมหากท่านใดที่ชอบนะครับผมหรือเกิดในราศีสิงห์นะครับผมก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหามาใส่ในคีย์บอร์ดของตัวเองกันได้นะครับผมก็สามารถหาได้ทั้ง LOGA Thailand และตัวแทนจำหน่ายนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ทำการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ